เรามาดูเรื่องในกทมกันหน่อยครับ เรื่องในกทมกทมย่อมาจากกรุงเทพมหานคร นะ ย่อมาจากกรุงเทพมหานคร คือคุณผู้ชมยังจำเรื่องราวนี้ได้ใช่ไหมครับเรื่องของการจัดซื้อเครื่องออกกำลังกายที่แบบลู่วิ่งทองคำอ่ะ ลู่วิ่งทองคำอ่ะ ชาวบ้านเขาซื้อกันหลักหมื่นกทมซื้อหลักแสนหลายแสนเนี่ย ไม่เฉพาะลู่วิ่งนะเมื่อปีที่แล้วข่าวดังเลยแล้วก็เงียบไป นะ เงียบไป คุณชัชชาติเนี่ยผมจำได้นโยบายข้อหนึ่งคือ การต่อการจำอะไรเขาเรียกอะไรการกำจัดนะการป้องกันทุจริตเชิงรุก คือแกบอกถ้าขึ้นมาเนี่ยต้องมีมาตรการเชิงรุกในการป้องกันการทุจริตของกทม. คำถามคือ ปีที่แล้วเครื่องออกกำลังกาย มาปีนี้ นะ มาปีนี้เนี่ยนะครับ มีอีก นะ จริงๆเนี่ยมันมีมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็มีล่าสุดอีกเหมือนกันนะเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย นะ ชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยเพจนี้แหละครับที่เกาะติดขุดคุยเรื่องเครื่องออกกำลังกายทองคำลู่วิ่งทองคำของกทมจนอื้อฉาวไปทั่ว นะ ชมรมนี้เนี่ยนะครับเขาโพสต์บอกว่ากทมไม่แผ่วจัดซื้อกรวยล้มลุกอันละ 1,600 บาท 2,813 อันรวมเป็นงบ 4,800,000 บาท ส่วนต่างเกินครึ่ง นะ กรวยล้มลุกคืออะไรคุณผู้ชมเคยเห็นไหมครับเวลาจะถึงสี่แยกนะแบบนี้แหละที่เขากั้น ไม่ให้รถที่แบบจะเลี้ยว จะ เบียดกันเนี่ยเบียดมาเลนซ้ายสุดอะนะ เขาต้องบังคับเลี้ยวซ้ายต้องเลี้ยวซ้ายมันจะมีรถประเภทมักง่าย นะ ไม่ยอมต่อคิว เบียดซ้ายแล้วจะมาตบขวาเนี่ยบางที่เขาจะกั้นอันนี้ไว้นะครับให้เป็นสัดส่วนชัดเจน ปรากฏว่าไอ้กรวยนี้เอาแบบนี้ก่อนผมก็ให้ทีมงานเราเนี่ยบอกให้น้องลองไปดูซิราคาในตลาดมันอยู่ที่เท่าไหร่ นะ ปรากฏว่า น้องทีมงานเราก็ไปเข้า Shopee ใช่ไหม Shopee Lazada เนี่ยราคามันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ราคาเสาจราจรเสาล้มลุก75เซนติเมตรสีส้มสีเหลืองพร้อมแถบสะท้อนแสง อยู่ที่85บาทถึง111บาท นะแล้วแต่ความสูง นะ แล้วเมื่อวานผมก็เข้าดูในเว็บไม่ได้เข้าพวกแพลตฟอร์มค้าออนไลน์นะ search เข้า Google เนี่ยก็จะอยู่ราคาอาจจะแตกต่างกันไปหน่อยนะหลัก300กว่าบาท400กว่าบาทแต่ก็ไม่ถึงพัน นะ ว่ากทมต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ กทม.ต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้ นะครับนี่เขามีเอกสาร ที่แสดงให้เห็นว่ามีการจัดซื้อจัดจ้างกันเรียบร้อยนะ นี่ นะครับ เสาจราจร อะไรเนี่ย ล้มลุก นี่เห็นไหมมีราคาต่อหน่วยอันนี้เป็นเอกสาร ของสำนักงานวิศวกรรมจราจรสำนักการจราจรและขนส่ง นะครับ จำนวน 2,000 กว่าชิ้น ราคาต่อหน่วย 1,600 จำนวนเงิน 4.5 ล้าน นะครับ แล้วมันมีเอกสารอีกแผ่นหนึ่ง ที่เหมือนกับว่าเขามีการจัดซื้อจัดจ้างกันแล้วอ่ะ นี่เห็นไหม นะครับ คืออะไรมันแพงขนาดนั้นนะครับ นะ ช่วยออกมาอธิบายทีได้ไหมครับว่าทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ นะ โอ้ เนี่ยมันเป็นยังไงครับมันแบบเวลา กลวยวิเศษเลยเหรอ <laughs> นะตอนนู้นก็ทีหนึ่งแล้วใช่ไหมที่เป็นไอ้กั้นเลนจักรยานอะนะฮะ ทำไมมันแพงขนาดนี้ครับกทม. นี่เงินภาษีชาวบ้านเนี่ยนะมันทำไมมันถูกไปใช้กันแบบนี้ นะก่อนหน้านี้นี่ มีกลวยวิเศษอันละ 1,800 ก็มี นะ เดือนกุมภาพันธ์เขาก็ซื้อไปรอบหนึ่งแล้วนะครับในจากเอกสารนะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ซื้อเลนบล็อกไอ้ที่กั้นเลนเนี่ยนะ เนี่ย มันแพงกว่าชาวบ้านเขาทุกอย่างเลยอ่ะ ท่านช่วยไปดูหน่อยสิครับ ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้หรือถ้าไม่จริงก็ออกมาเล่นงานเพจนี้เลย นะ นี่เนี่ยเขาแท็กถึงนี่เลยถึงปปช.ด้วย แท็กถึงกทม.ด้วยนะมันไม่ใช่เอาข้อมูลเท็จมา ใส่ร้ายกันแน่นอน นะ เนี่ย พรรคฝ่ายค้านตรวจสอบหน่อย นะครับเพราะว่าสภากทม.ก็มีฝ่ายค้านมีทั้งเพื่อไทย นะส่วนใหญ่ได้เป็นฝ่ายค้านหมดเลยมีทั้งสกของพรรคเพื่อไทยสกของพรรคประชาชน นะ นี่กลวยวิเศษ คนเสียภาษีอย่างเราเนี่ยแหม เห็นกลวยวิเศษแล้วก็เห็นราคากลวยวิเศษแล้ว อยากจะหาเชือกวิเศษมาผูกคอตายเลย ประเทศนี้มันอะไรกันนักหนา นะ คุณชัชชาติเอาเวลาว่างจากการไป ตรวจน้ำท่วมนะมาดูเรื่องราวเหล่านี้หน่อยว่า ประชาชนเขาก็รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมใช้จ่ายเงินทองเป็นแบบนี้คือถ้าโอเคมันแพงนิดแพงกว่าตลาดนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยพอเข้าใจได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการจัดซื้อของรัฐเนี่ย ซื้อจำนวนมากมันต้องได้ถูกกว่าตลาดด้วยซ้ำไป ใช่ไหมครับคุณผู้ชมถ้าเราไปซื้อ แบบร้านค้าปลีกไปซื้อโฮมโปรไปซื้อไทยวัสดุหรือซื้อในเว็บอย่างเงี้ยนะ กับซื้อที่เป็นล็อตเป็นพันๆอันเนี่ยเราต่อรองราคาได้ ไม่ใช่ไปตั้งราคากลางสูงซะจนแบบโอ้โห สินค้าหลักร้อย200 300ไม่เกินนี้ไปตั้งราคา 1,600 แล้วส่วนต่างมันไปไหนอะ กำไรเยอะไปไหมอะครับ เครื่องออกกำลังกายยังไม่หายคาใจกันนะฮะ ไอ้เครื่องหมายไอ้กรวยจราจรมาอีกแล้ว นะครับ นี่แหละ เห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยนะแม่ แล้วไหนล่ะครับการป้องกันทุจริตเชิงรุกของท่าน นะอันไหนที่เรียกว่าเชิงรุก อันไหนที่เรียกว่าเชิงรุกทำอะไรไปแล้วบ้าง นะคือถ้าทำเชิงรุกเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะต้องไม่เกิดแล้ว มันจะต้องไม่เกิด นะ คืออย่าไปย่ามใจว่าโอ้ตอนนี้คนพูดทำโพลมากี่ทีคะแนนผู้ว่าก็มานะ คนก็จะเลือกอีกแน่นอน ก็ข้าราชการก็บางส่วนก็ย่ามใจไง นะ คือจะมาบอกว่านี่เป็นส่วนของสำนักนู่นอยู่ภายใต้การบริหารของผู้ว่ากทมครับ เหมือนไอ้เครื่องกีฬาเนี่ยบอกว่ามันเป็นงานของระดับสำนัก นะ ระดับสำนักแล้วถามว่าเป็นงานจัดซื้อระดับสำนักแล้วผู้ว่าไม่ต้องรับผิดชอบเหรอถ้ามันมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย นะ ไหนใครเคยซื้อไอ้แบบนี้บ้างเนี่ยนะครับ ซื้อกันมาเท่าไหร่ นะโอ้ คือถ้าไอ้อย่างไอ้ลู่วิ่งพันเป็นแสนแสนเนี่ยถ้าวิ่งครึ่งชั่วโมงแล้วน้ำหนักมันลดไป10 กิโลผมจะยอม นี่ผมวิ่งมา วิ่งสายพานที่ฟิตเนสที่คอนโดเนี่ยนะครับ วิ่งเท่าไหร่น้ำหนักก็ไม่ลดพุงก็ไม่ลดสักทีนึงเนี่ยนะ นี่ถ้ามันแบบโอราคาเป็นหลักแสนเนี่ยนะแล้ววิ่งแล้วลดเดี๋ยวยอมเลยจะไม่ด่าเลยนะแสดงว่าของมันวิเศษจริงๆนะไอ้นี่ก็ต้องเป็นกรวยวิเศษจริงๆนะ นี่นะคุณตุลบอกบางครั้งกรมบัญชีกลางตั้งราคาไว้สูงเกินไปเปิดช่องให้ทุจริต นะ คือสมมุติว่าเอาแหละถ้ากรมบัญชีกลางตั้งราคาไว้สูง ท่านผู้ว่าก็ต้อง มีนโยบายในการดูว่าเฮ้ย เราไม่ต้องไปตั้งราคาตามกรมบัญชีกลางนะ มันเปลี่ยนแปลงได้นี่ นะนโยบายของผู้ฝ่ายบริหารเปลี่ยนแปลงได้ นะครับว่ากันตามจริงเลยราคาตลาดมันเท่านี้นะ บวกลบกันเท่านั้นเท่านี้ไปค่าติดตั้งอะไรก็ว่าไปอันนี้เข้าใจได้ นะครับไม่ต้องแบบ111 บาทเป๊ะๆก็ได้ผมว่าคนกทมคนเสียภาษีก็เข้าใจได้หรอก นะแต่ไอ้อย่างนี้มันก็เกินไปหน่อย นะครับเกินไปนิดหนึ่งไม่ใช่นิดนึงเยอะเลยแหละ นะอ้าวรอคำตอบ จากทางกทมนะครับมาชี้แจงหน่อยว่าไอ้เนี้ยไอ้ที่เพจสตรองเนี่ยเขาเอามาโพสต์เนี่ยนะมันยังไง นะครับมันยังไงนะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะมาทำไมถึงต้องตั้งราคา 1,600 อันหนึ่งจริงหรือไม่นะก็น่าจะจริงเพราะเขาเอกสารมาให้ดูเนี่ย เอกสารจัดซื้อจัดจ้างมาให้ดูแล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้ นะครับสเปคมันเป็นยังไงเหรอนะ ใช้กันได้แบบซื้อครั้งเดียว ใช้กันได้ยันโลกแตกเลยหรือเปล่าหรือยังไง นะครับ เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ นะ ต้องลงไลฟ์กันก่อนนะครับดูคอมเมนต์กันนิดนึง นะบอก คุณพันธิลาบอกบ้าบอราคาเป็นเท่ากับราคาอาหาร วันไปกินกับครอบครัวเลย 5-6 คน 1,600นี่กินกันได้มื้อใหญ่เลยนะ เนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนที่เลือกกันมาเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง นะครับ